ค่ะเพื่อนๆ พ้อกันอีกแล้วจ้า กับยายสายหวยลาวเลขเด็ดพารวยค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เฮากลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ก่อนอื่นแอดกะขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ค่ะ แล้วก็สวัสดี FC เก่านำ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนำเนาะ ก่อนที่เฮาจะรับชมแนวทางพี่น้องจ๋า เฮามาฟังคำเตือนกันก่อน คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข เป็นแค่สูตรการคำนวณ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ชมเพื่อความบันเทิง เฮาฟังคำเตือนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอดกะสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ค่ะ มาสรุปผลพี่น้องจ๋า แนวทางค่ะ ลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่ 24 เนาะค่ะ เฮากลับมาเบิ่งกันว่าแนวทางที่แอดให้ไปผลออกมาเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับเนาะพี่น้องจ๋า งวดวันที่ 24 เนาะค่ะเนาะ ผลค่ะ 02 03 90 02 03 90 เนาะ สำหรับแนวทางที่แอดให้ค่ะ เด่น 4 รอง 5 เด่น 4 รอง 5 แอดฟันที่ 4 พี่น้องจ๋า 2 ตัวบนจะเป็น 90 เนาะ แอดหลุดไป 2 ตัวล่างจะเป็น 02 กับ 03 พี่น้องจ๋า แอดได้ 04 กับ 05 เพิ่นมา 02 03 เนาะ แอดกะหลุดไปพี่น้องจ๋า แอดกะขอโทษขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC นำเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่ตามแนวทางของแอดแล้วกะหลุดไปเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ กะขอโทษขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC นำเนาะค่ะ กะเป็นแค่สูตรการคำนวณเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ สำหรับวันที่ 26 นี่เนาะค่ะ แอดกะไปเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ ในเมื่อเพิ่นหลุด แอดกะต้องเปลี่ยนตำราใหม่เนาะพี่น้องจ๋า ต้องไปค้นหาตำราใหม่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นงวดวันที่ 26 จะเป็นสูตรใหม่ที่แอดคำนวณให้เนาะพี่น้องจ๋าเนาะ จะเป็นสูตรคำนวณสูตรใหม่ของแอดสายเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าสูตรใหม่แอดจะได้เฮบ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขที่แอดให้ค่ะ เด่น 4 รอง 5 เด่น 4 รอง 5 แอดฟันที่ 4 พี่น้องจ๋า แอดฟันที่ 4 คำนวณได้ตัวเดิมเป๊ะเลยเนาะ แต่ว่าสูตรการคำนวณวิธีบวกลบคูณหารเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าผลออกมาได้ 4 กับ 5 คือเก่าค่ะ เพราะฉะนั้นแอดจะรูด 4 ให้เนาะพี่น้องจ๋า 40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 เด่น 4 รอง 5 เด่น 4 รอง 5 แอดฟันที่ 4 พี่น้องจ๋า แอดฟันที่ 4 เนาะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้ง แล้วก็อย่าลืมว่าแนวทางของแอดก็คือ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะ เรามาดูสายเจาะค่ะ เรามาดูสายเจาะหลักสี่ หลักสี่นี่แอดจะให้เน้นตัวใดเนาะค่ะ ย้ำเนาะพี่น้องจ๋าว่าเป็นสูตรใหม่ที่แอดคำนวณเนาะ ที่แอดแกะสูตรมาใหม่เนาะพี่น้องจ๋า แอดก็ใช้เวลาแกะสูตรนานพอสมควรพี่น้องจ๋า เพิ่นหลุดมาสองงวดติด แอดก็พยายามแกะสูตรใหม่เนาะ ใช้วิธีบวกลบกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับหลักสี่ หลักสี่แอดให้เน้นที่ 45 46 47 แล้วก็ 48 ค่ะ 45 46 47 แล้วก็ 48 ค่ะ ระวัง 49 เนาะ งวดที่ผ่านมาศูนย์มาทุกแนวทางเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นบนล่างเนาะพี่น้องจ๋า มาศูนย์มาเต็มๆ เลยเนาะ หลักห้าค่ะ หลักห้าแอดก็ให้เน้นที่ 55 56 57 แล้วก็ 58 ค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ ระวัง 59 เนาะ ระวัง 59 ค่ะ ถ้ามักแล้วก็ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้พี่น้องจ๋า เพื่อป้องกันการลืม บ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดมินก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีโชค มีลาภ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ ก่อนออกไปจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแอดนำเนาะจ้า แอดก็จะขอตัวลาแล้วพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ